สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค พาไปตามแนวทางของปู่ สามแปดเนาะครับ แนวทางของปู่หรือว่าสูตรของปู่นี่ก็เข้าดีนะครับ บ่ค่อยพลาดนะครับ แต่ว่าต้องจับโตใส่ให้มันถูก แต่ว่างวดนี้ปู่ก็เน้นมาให้แล้วนะครับ รับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ขวัญฟ้าพาโชคนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับ เสนอไว้เป็นแนวทางเนาะครับ ขอย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผู้ใดมักก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่าน ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกัน ขอให้ถูกรางวัลครับ ครับ ไปชมครับ นะครับ นี่แหละครับ แนวทางของปู่สามแปดเนาะครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปที่เลขบนนะครับ ผู้ใดมักวิ่งสายเหนื่อยนะครับ มาแล้วครับ เลขสอง สามตัวเพิ่นจับให้ไปที่ ห้าสองเจ็ดนะครับ สองศูนย์สองหกนะครับ เลขล่างเพิ่นให้ไปที่เลขวิ่งเนาะครับ ผู้ใดมักเมื่อยมักวิ่งเนาะ ไปศูนย์กับหนึ่ง เพิ่นวงกลมไปที่ศูนย์นะครับ เพิ่นจับคู่ให้แล้วครับ นี่ครับ ห้าศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง นั่นแหละครับ เลขติดก็มี เลขติดบนเนาะครับ มีศูนย์ หนึ่ง สอง พี่น้องก็หาจับใส่เอา บ่มักตัวที่ปู่จับใส่ให้เนาะครับ ก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ ผู้ใดมักก็พิจารณาเอา บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ อืม เอฟ ซี เสนอเป็นเพียงตัวเลขให้พี่น้องรับชมรับฟังเนาะครับ ตัวเลขดีๆ สูตรเด็ดๆ ที่หลวงปู่เพิ่นเฮ็ด ก็เข้าดีอยู่ครับ เดินดีอยู่ของปู่นี่ ผู้ใดซื้อผู้ใดตามหลวงปู่สามแปดก็คงจะรู้เนาะครับว่าเลขเลาเดินดี อืม ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันคงถูกรางวัลครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ โชคโชคมันมานๆอย่าเจ็บ อย่าจน เนาะครับ สวัสดีครับ